ใช่ ไปหาเพื่อนๆในชมรมดีกว่า
แน่จริงก็ต่อยกูก่อน
แกตายแน่
ฟ้า
เฮ้ยนั่นมาอะไรวะน่ะ เจ้าดำมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
คือเจ้าม่วงมันฆ่าเจ้าฟ้า
เราจะเอาไงกันดีล่ะ
พาเจ้าฟ้าไปโรงพยาบาล
กูก็ไป
ได้เลย งั้นเราว้ามันไปกันเถอะ
โอเค ไปกันเลย
ตายใช่แล้วสินะ
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เอ่อ คือว่าเจ้าม่วงมันจะฆ่านายน่ะ
นั้นเราไปฆ่ามันกันเถอะ
โอเค งั้นให้เจ้าดำไปก่อนเลย
โอเค
พวกเราก็ไปกันเถอะ
แกมาแล้วสินะ
เฮ้ยเกือบแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย
ฉันมาช่วยแล้ว แน่จริงเข้ามาดิ เฮ้ย เกือบแล้วฉัน เอ้ย มันมาอีกครั้ง ถามฉันเลือดออกเลยนะ เอ้าอาวุธฉัน
ช่วยด้วย
ฉันมาช่วยแล้ว
จังหวะนี้แหละ เฮ้ย นี่แกน่ะ ทำไปทำไม ฮะ
ถึงตัวฉันจะตายอุดมการณ์ฉันยังอยู่